แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็น
กับผมร้อยโทกิติพัฒน์ม่วงน้อยผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4515 และ ร้อยตรี ตูแวรอเซง นิเนผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4105 รับผิดชอบในพื้นที่หมู่บ้าน หมู่ 6 ตำบลเฉลิม บ้านสโล นะครับบ้านสโลเป็นพื้นที่กันดารนะครับไม่มี คนค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับเป็นพื้นที่กันดารที่ ไม่มีแต่พวกผกล.เท่านั้นที่จะผ่าน นะครับ พื้นที่เป็นป่าเขานะครับเป็นป่าเขา ไทยพุทธไม่มีนะครับมีแต่ อิสลามล้วนๆนะครับ ภารกิจของพวกกระผมทั้งสองกองร้อยก็คือ ลาดตระเวนเส้นทางทำเส้นทางให้ปลอดภัย ลาดตระเวนทางรถไฟ นะครับรอพอคูนะครับรอพอคู เพื่อ ให้ ชีวิตทรัพย์สิน ของชาวบ้าน ที่อยู่ในละแวกนี้ในหมู่บ้านนี้ให้มีความปลอดภัย สูงขึ้น นะครับสูงขึ้น ผม ในฐานะผู้บังคับกองร้อย ขอขอบคุณ คณะของท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภัสราแสงนาคและคณะศิษย์เก่าบดินทร์เดชา ม.3/2 รุ่นที่ 14 นะครับที่คณะแรกนะครับที่เข้ามาเยี่ยมพวกผม นะครับ ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรที่จะมอบให้ท่าน ยกเว้นแต่ ภาพโปสเตอร์นะครับสองภาพที่จะมอบให้ท่านนะครับคิดว่าท่านคงจะ มาช่วยเหลือ พวกผมอีกนะครับพวกผมจะรอทานน้ำใจจาก คนแนว นะแนวหลัง นะครับคนแนวหลัง เพราะนั้น นะครับ ขอ ผมจะให้คำมั่นสัญญาว่า ครับจะรักษาประเทศชาติ รักษาประเทศชาติราชบัลลังก์ ให้อยู่คู่กับแผ่นดินของเรา ทุกคนชั่วลูกชั่วหลาน วอเก็ตที อย่าลืมฉัน